อาจารย์คะคือตัวหนูเองเป็นคนที่มีเวลาน้อยเลยอยากรู้ว่าถ้าหนูจะนัดแบบตรวจแล้วทำวันเดียวกันเลยแบบเนี้ยกับตรวจแยกวันอันไหนมันจะดีกว่ากันคะ
ค่ะ พี่เชื่อมั่นว่า จักษุแพทย์รักษาสายตาเนี่ยจะชอบให้ได้มีการตรวจหลายๆครั้งแน่นอน ตัวเองมักจะใช้คำพูดว่าถ้าอยากชนะในเกมเลสิกต้องรอได้ในทุกๆเรื่องเลยเนาะ รวมทั้งเรื่องของการตรวจแยกวันหรือทำในวันเดียวกันด้วย โถคิดดูง่ายๆ สมมติว่าวันนี้เรามาตรวจเราวัดสายตาได้อย่างหนึ่งนะ แล้วเราอีกวันหนึ่งอ่ะวันที่เรามาผ่าเราวัดสายตา เราก็ยังเคยเจอนะคนที่สายตาต่าง แต่แล้วสมมติว่าถ้าเราไม่มีเวลาหรือเรามาจากต่างประเทศเรา ลำบากเหลือเกินอะไรอย่างนั้นนะโอเคบางทีก็ต้องได้ แต่เราก็จะต้องดูว่าในการวัดสายตานั้นเนี่ยแนวทางมันไปในทางเดียวกันไหม ซึ่งในการวัดสายตาเนี่ยจะต้องค่าสายตาเนี่ยนะตั้งแต่ auto refraction วัดด้วยมือของ refractionist แล้วก็วัดทั้งก่อนและหลังขยายม่านตา มันต้องไปในแนวทางเดียวกันเป๊ะเลยนะ แล้วเราก็จะต้องทำเขาเรียกว่าดูเรื่องเรติโนด้วยว่าตานั้นนิ่งได้ค่าสายตาที่ค่อนข้างจะไปในแนวทางที่ทำให้ เกิดความแม่นยำนะ แต่ถ้าตาม standard ที่จักษุแพทย์รักษาสายตาชอบนั้น ก็จะชอบให้มาตรวจวันเดียว แล้วก็ค่อยนัดเวลามาทำ จริงๆแล้วมันมีข้อดีมากเลยนะ เพราะอะไร ถ้าเราเป็นคนไข้เราจะรู้ตัวเลยนะ วันเดียวที่มาตรวจเนี่ย โอ้โห โดนยาชา โดนยาขยายม่านตาก็มัวแล้วใช่ไหม แล้วยังจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาจ้องเนี่ย สมาธิเราเนี่ยนะ โอ้โห ต้องแข็งกล้ามากนะ เราถึงจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน smooth ไปได้ดีหมด จะต้องมีสมาธิอย่างมากเหมือนกันในการที่ทำในวันเดียวกัน ก็เอาไว้ในคนที่จำเป็นเถิด ถ้ากรณีที่จะตรวจผ่าในวันเดียวกัน แต่ถ้าเลือกได้ คนละวันเนี่ยชนะเลิศเลยรู้ไหม
เพราะว่าพอหนูไปตรวจคนละวันมันก็หนึ่งสมาธิมันจะมีในตอนที่ผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่ สมาธิสำคัญมาก ตั้งแต่ตอนตรวจการอ่าน การความ sharp ในการอ่าน ว่าอันนี้คือชัดแล้วนะคะ ทีนี้ตอนที่ตรวจเนี่ยจำได้ไหมหมอบอกอย่าง Relex เนี่ยต้องจ้องไฟเขียวให้ดี ต้องจ้องไฟขาวให้ดี ถ้าเราเหนื่อยหรือเรารู้สึกเมื่อยในวันนั้นเนี่ยสมาธิมันก็ไม่ดีแล้ว แต่คนบางคนก็ทำได้ คนบางคนก็ทำไม่ได้ ในส่วนของที่ตัวเองชอบเนี่ยคือการได้วัดบ่อย การได้วัดสายตาหลายๆวัน แล้วเชื่อไหมเราเคยเจอนะ คนที่วันนี้ตรวจวัดสายตาได้อีกอย่างหนึ่ง พออีกวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็นร้อยเลยก็เคยเจอ
แบบนี้การเปลี่ยนแปลงมันน่าจะเกิดจากอะไรอะคะอาจารย์
การเปลี่ยนแปลง การเพ่งได้ กล้ามเนื้อตาที่เปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่การวัดที่ไม่แม่นก็ยังได้เลยนะ หรือค่าสายตายังไม่นิ่งยังได้เลยอ่ะ
การพักผ่อนมีส่วนไหมคะถ้าสมมติเรานอนดึกอะค่ะ
แน่นอน แน่นอน อะไรที่เป็นกล้ามเนื้อต้องการความสมบูรณ์ของสมาธิมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเหนื่อยถ้าเราล้าเนี่ยเราจะจ้องเพ่งหรืออ่านได้ไม่ดีเท่ากับที่เราเฟรชมากๆเลยนะพี่แนะนำเลยว่าเราจะต้องพักผ่อนถ้าเธอมาบ่นกับพี่ว่าเธอไม่ได้นอนมานะเธอจะถูกจับไปตรวจวันหลังเลย
ถ้าเป็นคนนอนยากและทานยานอนหลับก่อนมาตรวจตาได้ไหมคะ
มันขึ้นกับว่าเวลาเราใช้ยานอนหลับแล้วเนี่ยเราเฟรชไหมอ่ะถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเฟรชเราสามารถที่จะมีสมาธิโอเคนะ
แบบนี้ถ้าเป็นไปได้หนูเลือกตรวจกันคนละวันดีกว่าจะได้วัดสายตาหลายรอบก็จะดีใช่ไหมคะ
อย่างที่เราเปิดคลิปมาว่าเชื่อมั่นว่าหมอรักษาสายตาส่วนใหญ่ จะต้องชอบมาตรฐานของการตรวจผ่าคนละวัน